โอ้ยทุกคนระหว่างที่เรารอไปร้านครัวผักสดเราดูเนี่ยค่ะ เปิดดูเขาตะปังทุกคนที่เป็นทะเลหมอก unseen ที่สวยที่สุดนะเป็นทะเลหมอกของภาคใต้ทุกคนอยู่ที่ชุมพรอำเภอสวีเขาเรียกว่าดอยตะปังหรือเขาตะปังทุกคนแล้วก็จะมีพระอาทิตย์ลงตกลงตรงเขาทะลุสวยมากว้าว เนี่ยแต่ทุกคนดูสิสวยมากหมอกนะนั่นน่ะหมอก เขาบอกว่าต้องไปดูตอนเช้าทุกคนพระอาทิตย์จะขึ้นถ้าตอนเย็นมันจะตกตรงฝั่งระนองทุกคนก็ไปเที่ยวระนองซะเลยก็เพื่อนบ้านของชุมพรนั่งรถไฟมาใช่ไหมมาแซบมากินที่เขาเรียกว่าอะไร อาหารอร่อยๆภาคใต้เนาะหลายร้านนะทุกคนแต่หนึ่ง one of the best เลยต้องก็คือร้านครัวผักสดทุกคนจ้า โอ้ยทุกคนดูสิหมอกสวยมาก เป็นแบบเหมือนหุบเขาอวตารที่จีนเลยเนาะ สวย unseen มากที่ชุมพร แต่ต้องไปที่สวีนะบ้านเกิดของนางเอก สมัยก่อนที่ชื่อสุทธิสาพัฒนุชไงที่เล่นหนังเรื่องเป็ดน้อยสันกำแพงอะเขาเป็นคน อำเภอสวีนะต้องไปอำเภอนั้นทุกคนนั่งรถไฟไปลงทุกคน ส่วนนี้ร้านครัวผักสดจ้ะทุกคน ดูสิ ดูเมนูเขาสิทุกคน น่าทานมากเลยเนาะ โอ้ย ดูสิทุกคน มีแต่เมนูหน้าตาดีเนาะ เดี๋ยวต้องไปพิสูจน์จ้ะทุกคน มีแบบเบอร์เกอร์ก็มีนะ ดูสิครับทุกคนน่าทานมากครัวผักสด ของดี เมืองชุมพรทุกคนไม่ไกลจากรถไฟแต่เราอยู่ที่ห้างโอเชียนนะกำลังนั่งชาร์จแบตที่KFC ทุกคน โอ้ดูสิทุกคนจ๋าค่อยๆเนาะค่อยๆดูนะครับทุกคน700 เมตรจากสถานีรถไฟทุกคน นี่โคกิ้งดูสิทุกคนจ๋า คนใต้นี่เขาแบบ เนาะสุดยอด มิชลินกับพวกยูเนสโกนะต้องมากินฮะไอ้พวกนี้กินไม่เป็นเพราะรสจัดจ้านอร่อยสะใจเขากินไม่ได้ฮะทุกคน ร้านอาหารใต้ร้านอาหารใต้ที่มาเปิดนะครับเขาก็จะต้อง รองรับสำหรับ คนที่มีบุญจริงๆที่กินแกงใต้เก่งแล้วก็เกิดมาแล้วแบบว่าแซ่บจริงๆทุกคนดูสิ ชัดไหมเนี่ยกล้องชัดอยู่นะ อ๋ออยู่ซอยสุขเสมอซอย9ทุกคน ตำบลท่าตะเภาก็ในตัวเมืองวะ130 เมตรเองเหรอ เอ้า เมื่อกี้จากรถไฟเราเดินมาอุ๊ยใกล้นิดเดียวทุกคน นี่ทุกคนเข้าไปใน Facebook ได้เลยนะครับทุกคนมี Facebook ด้วย อ๋อ100 กว่าเมตรเองอ่ะอยู่ใกล้ตรงนี้เอง เป็นแนวอาหารไทยด้วยนะอาหารนานาชาติด้วยนะทุกคนมีความเป็นยุโรปเวียดนามไทยด้วยนะเขาบอก มีขนมไทยด้วยนะนี่ขนมลืมกลืนทุกคน นี่เพจของครัวผักสด มีความเป็นแหนมเนืองทุกคน อาหารชั้นเลิศ อ๋อน่ารักมาก Green Kitchen นี้มีความเป็นไส้กรอกเยอรมันด้วยนะทุกคนนี่ใหญ่ยาวน่าทานมาก อุ้ยมะยงชิด มะปริงรู้จักมะปริงมันจะลูกเล็กมะปรางจะลูกโตขึ้นมาหน่อยหนึ่งมะยงชิดมะยงห่างก็จะลูกใหญ่ทุกคน บราวนี่มะม่วงหิมพานต์ ใครจะสแกนเมนู สุดยอด เป็นอาหารกล่องก็มีนะครับ
เช้านี้
ข้าวหมูอบก็มีจ้ะ
ส่งมอบข้าว
มีแต่เมนูน่าทาน เน้นแบบสุขภาพด้วยนะทุกคนแบบกรีนแบบผักสดผลไม้สดอะไรประมาณนี้เป็นอาหารแบบ healthful ที่จะทำให้ร่างกาย healthy ทุกคน ทุกคนจากห้างโอเชียนนะเดิน3นาทีออกไป200เมตรเมื่อกี้ขึ้นใหม่เป็น220เมตรทุกคน เดินแค่3นาทีอยู่ในซอยสุขเสมอ9ทุกคน โอเคเนาะไปได้แล้วมั้ง 5 โมงนิดๆแล้วทุกคนไปนั่งจะได้โพสต์จะได้ ถ่ายทำ กินไปเมาส์ไป นี่จ้าบรรยากาศเมืองชุมพรทุกคนเดินมาหลังห้างโอเชียนโอเชียนเนาะ โอเชียนหรือโอเชียน ไอ้นั่นไงครัวผักสดเราเห็นแล้ว อ๋อ ตอนนี้แกร็บเข้ามานั่งชุมนุมกันที่นี่เขาทานข้าวกันใช่ไหม อ๋อนี่ครัวผักสดจ้ะทุกคนจ๋า เจอเลยเรามาไวไปไหมเนี่ย5 นาที 5:50 5:15แป๊บเดียว200 เมตรโดยประมาณจากห้างโอเชียนทุกคน โอ้ Green Kitchen โอ้โหคุณดูร้านสิจ้าทุกคน
ฮัลโหลพี่ตี
หรูหราอลังการสมกับเป็นของดี
มาส่งน้องยัง
เมืองชุมพรทุกคนนี่ฮะ
อ๋อโอเคผมอยู่ ผักสด ตัวผักสดนะ
โอ้ดูเมนูเขาสิทุกคน
ก็กินพวกอาหารตามสั่งอะไรเงี้ย
มีผัดกะเพราโปรตีนด้วยนะ
ข้าวรอ
นี่ผัดกะเพราโปรตีน Chicken Basil เป็นแบบอาจจะเป็น
ถ้าเขาเรียนวันศุกร์พี่สีกับวันอาทิตย์
ไม่รู้แหละเป็นหมูหรือเป็นไก่แล้วก็ผัดเครื่องแกงโปรตีนอ๋อเป็นแนวอาหารเจทุกคน
อ่า โรงเรียน หาภาษาอังกฤษอยู่ มิตรก็เรียนมิตรเรียนน้องใหม่นี่น้อง
โอ้ยร้านอลังการน่ารักมากของฟงของฝากทุกคนนี่ฮะ
คนนี้มาอยู่ อ่า
จะเป็นแนวแบบมีของฝากด้วยนะฮะทุกคน อ๋อ กล้วยฉงกล้วยฉาบ นะครับ ด้านในก็มีนะจ๊ะไม่ได้มีแค่ด้านนอกเลยจ้ะทุกคน
ปีนี้เยอะนะ
นี่ฮะ
เยอะปีก่อน
โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคน เป็นแนวยุโรปเวียดนามด้วยจ้ะทุกคน
แต่ผมว่า
แอร์ฉ่ำๆ เป็นแนวอินเตอร์ทุกคนมีอาหารจานเดียวสไตล์ญี่ปุ่นก็มาจ้ะทุกคน
ก็ต้องมุ่งหมายต้องไปเรียนไง
อ๋อมีปลาสลิดด้วยทุกคน ปลาสลิด
เราไม่รู้หรอกแต่ละสูตรไม่เหมือนกันพี่ศรี
นี่ฮะเมนู
พูดยากนะ
สวยงามทุกคน เป็นแนวอาหารหวานก็มีนะ นี่เป็นโรตีว้าวน่าทานมากเลยทุกคน
ไม่ผมว่านั่นแหละ
honey toast
เรา ก็ลงทุนกับลูกอ่ะ
วาฟเฟิลก็มีแพนเค้ก
ถ้าเขาเรียนได้เขาไปโอเคอ่ะ
นะครับโรตีชีสแน่นๆทุกคน
จะได้ไม่ต้องไปปวดหัวตอน จบป .6 เนี่ย
แนวยุโรปก็เพียบเลยทุกคนจ้ะ
ผมเข้าใจความรู้สึกพี่ศรีเพราะผมเคยเป็นตอนมาวินที่แบบตอนนั้นที่สอบไม่ได้และหยิบฉลากไม่ได้เราจะรู้สึกแบบโอ้โหเคว้งเลยนะ
นี่เป็นชาเขียวทุกคนมัทฉะ
เอาถึง 2 ทุ่ม้ไม่ถึงทุ่มนึงอะ
โอ ยบิงซูทุกคนดูบิงซูสิ
ได้ครับเอาไว้ค่อยมาได้ครับ
ดูสิหน้าตา อลังการงานช้าง
เอาอีกนะ
ทุกคนจ้ะ อันนี้จะเป็น beverage
เอาข้าวอีกไหมลูก
ดูสิ
อิ่มแล้วเหรอ
โอ้ที่ดูนมอัญชันก็มีทุกคนจ้ะ ชาอัญชันน้ำผึ้งผสมมะนาว
พี่มากินแต่ข้าวอ่ะ
น้ำแอปเปิ้ลช็อกโกแลตมิ้นท์ก็มีนะจ๊ะ โอ้ดูสิข้าวยำปลาแมคเคอเรลทุกคนจ้ะ นี่ปลาหลังเขียวอร่อยมากทุกคน หมูย่าง สลัดอกไก่อะโวคาโดโอ้ย เซตเวียดนามก็มีนะฮะเป็นแนวแบบแหนมเนืองอะไรประมาณนี้ ร้านเปิดช่วง8 โมงเช้าก็จะมีอาหารเช้าด้วยนะทุกคนเป็นแนวไข่กระทะ อ๋อ ข้าวผัดอเมริกันก็มาจ้ะ ขนมปังชุบไข่ดูสิทุกคนว้าว dessert ขนมหวานดูสิ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าทุกคนลงคลิปนี้ก่อนเนาะ ดีไหม นี่จ้ะ